จังหวัดตรังนะฮะ อ่าอ่า อ่า
นี่ข้าวก้นบาตรเนี่ยของก้นบาตรเรา
อะไรจังหวัดตรังนี่จังหวัดตรัง ได้แล้วก็ อ่าอ่าอ่านทีนี้
ฟังพี่น้อง ชาวไทยฟังทั่วหน้าครับ อันนี้อ่านสรุปทองคำดอลลาร์ ให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบทั่วกัน <coughs> คือสรุปทองคำและดอลลาร์สำหรับวันที่สามสิบ นี้ได้สำหรับทองคำได้ยี่สิบห้าสตางค์ดอลลาร์ได้สิบดอลแสดงว่าด้อยมาก ถ้าเป็นอย่างนี้ไปทุกวันทุกวันเมืองไทยจมได้ไม่สงสัย วันละยี่สิบห้าสตางค์ทองคำ คนหกสิบสองล้านคน ทองคำหนุนชาติได้ยี่สิบห้าตางค์ดอลลาร์หนุนชาติได้อีกสิบดอลนี่เมืองไทยจมได้นะเอาใจเหลือ จมไม่สงสัยนี่ ต้องหนุนขึ้นทุกวัน ได้น้อยเป็นการเตือนเรา ว่ากำลังน้อยมากเนี่ยไม่สามารถจะต้านทานเมืองของตัวเองได้เพราะฉะนั้นจึงหนุนกำลังเข้าไป <coughs> ทีนี้ทองคำที่ต้องการมอบเข้าคลังคลังหลวง ในการช่วยชาติคราวนี้นั้นจะกำหนดไว้ สี่พัน กิโล ซึ่งเท่ากับ สี่ ตัน ทองคำที่มอบเข้า คลังหลวงแล้วเวลานี้ได้ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด กิโลครึ่ง ฝากไว้กับคลังหลวงแล้วเวลานี้ได้ หนึ่งพันยี่สิบห้า กิโล รวมทองคำที่มอบและฝากไว้กับคลังหลวง เวลานี้ได้ สองพันหกสิบสอง กิโลครึ่ง <coughs> ทองคำที่ได้หลังจาก การฝากและมอบคลังหลวงแล้ว เวลานี้ได้ห้าสิบกิโลสามสิบสองบาท สี่สิบสองสตางค์นี่ที่เรียกว่ายังไม่ได้หลอม จำนวนที่ฝากและมอบนั้นหลอมเรียบร้อยเป็นทองแท่งทองแท่งโดยสมบูรณ์แล้ว อันนี้ได้ตามหลังมาหลังจากฝากและมอบแล้ว ได้อีกห้าสิบกิโล อันนี้ยัง ยังไม่ได้ยังไม่ได้หลอมต่อไปนี้ก็จะหลอมเมื่อเห็นสมควรควรจะหลอมแล้วจะหลอม แล้วรวมทองคำทั้งหมด ทั้งที่หลอมแล้วและยังไม่ได้หลอมเวลานี้ได้ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง กิโลครึ่งนี่ ยังขาดทองคำอยู่อีก หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลครึ่งจากครบจำนวน สี่พัน กิโล กรุณาทราบไว้โดยทั่วกัน <coughs> มีได้ประกาศให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบทั่วหน้ากันตลอดมา เพราะชาติไทยของเราเพียงคนหนึ่งคนเดียวอุ้มไม่ได้นะ ต้องรวมพลังสามัคคีมีความรักชาติเป็นสำคัญ ที่จะรักษาชาติของเราไว้ได้เช่นอย่างตัวของเราเองแต่ละคนละคนละคนเนี่ย นัตถิอัตตะสมังเปมังความรักอื่นเสมอด้วยการรักตนไม่มีเพราะฉะนั้นสัตว์ก็ดีคนก็ดีจึงประคองตนได้จนกระทั่งสุดวิสัยถึงจะยอมตาย นี่คือหมายถึงความรักตน สัตว์ก็รักสัตว์สัตว์แต่ละประเภทรักตนรักตนด้วยกันทั้งนั้น แล้วสัตว์ประคองชีวิตไว้ด้วยการรักตนและการระมัดระวังรักษาชีวิตของตนตลอดไป ถ้าไม่สุดวิสัยจริงๆสัตว์ไม่ยอมตาย อันนี้เราเป็นชาติมนุษย์และชาติไทยไม่เคยเป็นบ่อยผู้ใดมาตั้งแต่ดั้งเดิมปู่ย่าตายายบรรพบุรุษนี่เป็นอิสระ เราถ้าเราไม่รักชาติเราเป็นอิสระมาไม่ได้นี่พื้นเพแห่งบรรพบุรุษของเรารักชาติมาโดยลำดับลำดา อันนี้เราจะดำเนินท่าน ตามท่านแบบไหนถ้าเป็นแบบแนวก็จมได้เมืองไทยเรา ถ้าเป็นแบบรักชาติแล้วก็ต่างคนต่างรักต่างคนต่างสงวนต่างคนต่างบำรุงรักษาต่างคนต่างมีความรักกันมีความสามัคคีกัน เห็นอกเห็นใจกันมีความเฉลี่ยเผื่อแผ่อย่าเป็นคนคับแคบ ตีบตันเห็นแก่ตัวเห็นแก่พวกพ้องของตัวสามารถจะทำชาติชาติไทยอันเป็นอวัยวะส่วนใหญ่นี้ให้จมได้ ถ้าต่างคนต่างมีความรักตนต่างคนต่างรักตนเฉลี่ยไปต่างคนต่างรักตนรวมเป็นความสามัคคีรักชาติของตนนั่น เมื่อรักชาติของตนแล้วก็มีทางที่จะเสียสละเพื่อชาติของตนได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สละไปเพื่อชาติของตนต้องหนุนชาติของเราโดยตรง แล้วก็หนุนขึ้นหนุนขึ้นนี่เราชาติไทยของเราจะจีรังถาวรแน่นหนามั่นคงขึ้นไปต้องอาศัยอยู่ความกับว่าคนไทยเราต้องรักชาตินี่เป็นของสำคัญให้ต่างคนต่างเสียสละต่างคนต่างเห็นอกเห็นใจกันต่างคนต่างรักกัน เพราะมนุษย์เราเกิดมาไม่ว่าสัตว์ประเภทใดเกิดมานี้ด้วยอำนาจแห่งกรรมนะ ไม่ได้เกิดมาจากเพียงท้องแม่เท่านั้นท้องแม่นี้เป็นเพียงอาศัย กรรม หนุนเข้ามาให้เกิดท้องสัตว์ก็เป็นสัตว์ได้ท้องคนเป็นคนท้องเทพบุตรเทวดาเป็นอินพรหมเป็นไปได้ด้วยอำนาจแห่งกรรมแล้วแต่กรรมจะใส่ไปทางไหนใส่ให้เป็นมดเป็นแมงก็เป็นมดเป็นแมงได้นี่อำนาจแห่งกรรมเราเกิดด้วยอำนาจแห่งกรรมไม่ใช่เกิดด้วยอำนาจแห่งสีสันวรรณะหรือ ฐานะสูงต่ำ เกิดด้วยอำนาจแห่งกรรมด้วยกันใครจะมีสมบัติสินค้าบริวารมากน้อยยศถาบรรดาสุขศักดิ์สูงขนาดไหนก็ตามด้วยอำนาจแห่งกรรมเป็นเครื่องหนุน เนี่ยเป็นของสำคัญเราเกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมจึงพาขอให้พากันรักกัน <coughs> ความรักกันนี่ไปไหนสนิทหมดนะ ความเห็นแก่เพื่อนแก่ฝูง แล้วไปไหนเฉลี่ยเผื่อแผ่ไม่เห็นแก่ตัว ความไม่ รักแต่ตัวเองเห็นแก่ตัวเองเป็นรังเกียจคนอื่นก็สาปแช่งคนอื่นทำลายคนอื่นได้ถ้ารักตนเอาความรักตนนี้เฉลี่ยต่างคนต่างรักตนเห็นใจสำหรับท่านผู้รักตนด้วยกัน แล้วต่างคนก็รักกันรักกันแล้วมีความเสียสละเผื่อแผ่ไม่ถือสีถือสากันอย่างง่ายดายนี่เป็นหลักใหญ่ แล้วต่างคนต่างเสียสละช่วยชาติบ้านเมืองของเรา อันใดที่จะเป็นภัยต่อชาติบ้านเมืองของเราให้พากันเข้มงวดกวดขันระมัดระวังรักษา อย่าให้สิ่งนั้นเข้ามาทำลายได้ทำลายนิดหนึ่งเป็นนิดอันสองบวกสองบวกสองเป็นสามเป็นสามเป็นสี่บวกทำลายได้นะ อันเล็กอันน้อยนั่นแหละมันสามารถเช่นเช่นไม้ขีดไฟก้านเดียวนี่จ่อเข้าไปศาลาหลังนี้พังเลย ไม่ได้มากนะทั่วตัวเป็นภัยความชั่วก็ไม่ได้มาก รวมตัวกันเข้าแล้วมันเป็นภัยต่อชาติไทยของเรา นั่นจึงพากันให้ระมัดระวังเข้มงวดกวดขันสิ่งใดจะเป็นภัยต่อชาติให้ระมัดระวังสิ่งใดที่เป็นคุณต่อชาติให้ต่างคนต่างขวนขวาย ดังที่หลวงตานำพี่น้องทั้งหลายนี้เอาศาสนามานำนะ ไม่ได้เอากิเลสมานำนะ ศาสนามานำคือคือคือนำด้วยความเมตตาสงสารเฉลี่ยเผื่อแผ่ให้สม่ำเสมอกันหมด นี่เรียกว่าศาสนาผู้นำผิดบอกว่าผิดถูกบอกว่าถูกอย่างนี้เรียกว่าศาสนาพูดอย่างอื่นไปไม่ได้ผิดบอกว่าถูกถูกบอกว่าผิดใช้ไม่ได้เลยเป็นเรื่องของกิเลส อันนี้มันตลบตะแลง ปากหวานก้นเปรี้ยวกลืนกินเร็วเนี่ยกิเลสธรรมดากิเลสมันต้องมีเหยื่อล่อเหยื่อล่อเสมอไปนะ เหมือนเขาตกเบ็ด มีแต่เบ็ดเฉยๆปลาไม่กินต้องมีเหยื่อล่อ ปลาตัวโง่งับเข้าไปเพราะเหยื่อ เหยื่อหายไปเลยไม่มีความหมายเบ็ดนั่นแหละเกาะปาก อันนี้เหยื่อของกิเลสมันล่อนะ ล่อลวงต้มตุ๋นได้ง่ายที่สุดคือกิเลสกิเลสไม่มีความจริงออกปฏิบัติต่อสัตว์โลกนะ มีแต่ความหลอกลวงต้มตุ๋นหวานอร่อยอร่อยไพเราะเพราะพริ้งตลอดมีแต่เรื่องยาเคลือบน้ำตาลของกิเลสทั้งนั้นเพราะงั้นสัตว์โลกถึงได้ ถึงได้หลงและยอมรับกับกิเลสไปไม่เห็นโทษของตัวเลย แต่สำหรับธรรมนั้นผิดบอกว่าถูกบอกว่าถูก โกงไปโกงมาเนี่ย ให้พากันเข้าใจนะ อันใดที่เป็นเรื่องของหลอกลวงต้มตุ๋นมีแต่เรื่องของกิเลสทั้งนั้นอย่าเชื่อกันอย่างง่ายดายอย่างตัวของเราก็เหมือนกัน เราจะทำอันนี้ อันนี้มีเหตุผลยังไงดีดีหรือชั่วผิดหรือถูกให้พิจารณาซะก่อนก่อนที่จะลงมือทำอะไรท่านเรียกว่าทำอย่างงับไปง่ายไม่ใช่ปลาตัวโง่กินเบ็ดนะพอมองเห็นเหยื่อไม่สังเกตดูเบ็ดเลยงับเข้าไปเลือดทะลักนะ เต็มปากนะเลือด อันนี้กิเลสมันมันว่ายังไงมันจะหลอกเขาหาเบ็ดนั่นแหละมันเอาเหยื่อล่อเอาไว้ อันนั่นก็ดีอันนี้ก็ดีสิ ดีไปอะไรก็ดีคว้ามาคว้ามาคว้าตรงไหนถูกตะเบ็ดคว้าตรงไหนถูกตะเบ็ด หาความสุขที่จะเป็นไปความตามความสมหวังตามอำนาจของกิเลสไม่มี มีตั้งแต่ลองความผิดหวังผิดหวังเพราะถูกต้มจากกิเลสโดยที่เราไม่ได้พินิจพิจารณาซะก่อนแล้วค่อยก้าวไปตามมันจึงต้องให้ใช้ความพินิจพิจารณาดังท่านแสดงว่านี่สัมมะกะรังเสยโย ให้พินิจพิจารณาซะก่อนใคร่ครวญก่อนด้วยปัญญาแล้วค่อยเคลื่อนไหวอย่างนี้ จะเคลื่อนไหวทางกายทางวาจาความประพฤติหน้าที่การงานอะไรก็ตามให้พิจารณาซะก่อนว่าผิดถูกดีชั่วประการใด จะไม่ค่อยผิดพลาดคนเราถ้าเอาธรรมพุทธเจ้าไปไปปฏิบัติท่านว่านี่สัมมะกรังสวยนี่คือธรรม องค์ปัญญา พินิจพิจารณาก่อนอย่าทำพรวดพลาดพรวดพลาดเสียก็เสียเรานั่นแหละ นี่หลักของธรรมเนี่ยเวลานี้ก็หลวงตาเป็นผู้นำพี่น้องทั้งหลาย ก็ตั้งใจจะนำทั่วประเทศไทยเรา สม่ำเสมอไปหมดนี่เป็นจิตในเบื้องต้นที่ตั้งไว้อย่างนี้ ช่วยทางโน้นทางนี้ทางโน้นทางนี้นี่กำลังวังชามันไม่มองดูใคร มันค่อยลดลงลดลงลดลงสุดท้ายก็ออกอุทานเลย เพราะเราตั้งใจไว้แล้วว่าออกจากนี้แล้วก็จะก้าวลงไปทางภาคใต้นะให้ทั่วถึงกันหมดเสมอกันทั่วเมืองไทยนี่ อันนี้พอดีก้าวไปก้าวไปกำลังวังชามันไม่สนใจใครหมดกำลังลงหมดกำลังเอาสุดท้ายไปไม่ได้เลยออกอุทานด้วยความห่วงใยและรักพี่น้องชาวภาคใต้เราอย่างเป็นกำลัง เรื่องธาตุขันธ์ไม่อำนวยซะแล้วเวลานี้ก็นี่ก็ได้ประกาศออกมาให้พี่น้องหลายทราบทั่วกันแล้ว ว่ากำลังไม่เอาไหนแล้วเวลาแม้แต่ประเทศในสถานที่ต่างเราก็งดแล้วนะเวลานี้นะ ไม่เอาอย่างแต่ก่อนแล้วเราจะเทศให้ ในที่ต่างๆไม่ได้ไกลนักนะ เราจะไปเทศให้ ในสถานที่จำเป็นจำเป็นเพียงเท่านั้นเรียกว่าไปด้วยความตะเกียกตะกายไปไม่ได้ไปด้วยความร่อรื่นเหมือนแต่ก่อนนะธาตุขันธ์มัน พาให้ตะเกียกตะกายเนี่ยจะเทศแถวใกล้เคียงที่ไหนก็ตามเราจะไปให้เฉพาะที่จำเป็น นอกนั้นไม่เอาเนี่ยลดลงขนาดนั้นในเวลานี้ขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบทั่วกัน ส่วนอรรถธรรมเราได้อุตส่าห์พยายามแนะนำสั่งสอนพี่น้องทั้งหลายทุกด้านทุกทาง เฉพาะการนำทางด้านวัตถุ เราเป็นผู้นำพี่น้องทั้งหลายที่ประกาศกล้องออกมาเนี่ยอย่างที่อ่านอยู่เวลานี้เป็นความบริสุทธิ์พุทโธไม่มีด่างพร้อยไม่มีรั่วไหลแตกซึมไปไหนเลยหลวงตาเป็นผู้กุมอำนาจในการเงินสมบัติเช่นทองคำดอลลาร์เงินสดนี่แต่ผู้เดียว เพราะจะมอบให้ใครทำหน้าที่แทนเรากลัวจะมันจะมีความรั่วไหลแตกซึม เพราะกิเลสมันสกปรกมันติดเนื้อติดตัวติดกิริยามารยาทจิตความคิดความอ่านมันจะพารั่วไหลแตกซึม <coughs> ให้สิ่งเหล่านี้จมไปด้วยกันไม่เป็นประโยชน์เท่าที่ควรตามความมุ่งหมาย เราจึงต้องคุมอำนาจเสียเอง <coughs> เนี่ย เราก็ทำเต็มกำลังความสามารถของเรา <coughs> ทองคำนี่เวลานี้ได้ มอบและฝากไว้ที่คลังหลวงก็เป็นจำนวน สองพันหก สองพันหกสิบสอง กิโลครึ่งแล้ว นี่จะแจ้งไหมพี่น้องหลายทราบไหมสำหรับ ดอลลาร์นั้นเวลานี้รวมทั้งหมดไม่ต่ำกว่าห้าล้าน ที่เข้าฝากคลังหลวงแล้ว สี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เวลานี้ที่ยังเหลือที่จะเข้าอยู่เวลานี้ กำลังจะจะอยู่ในร่วมพันพันดอลละแต่ยังไม่ได้เข้ารวมแล้วเป็นดอลลาร์ทั้งหมดห้าล้าน อันนี้ก็จะแจ้งอยู่แล้ว ส่วนเงินสดนั้นเวลานี้ได้ แปด แปดแปดร้อยแปดร้อยเหรอ
แปดร้อยห้าสิบกว่าล้าน
แปดร้อยห้าสิบกว่าล้าน <coughs> นี่เอาอันนี้เอาไว้ธนาคาร นะแปดร้อยห้าสิบกว่าล้านนี่เราประกาศแล้วตั้งแต่ต้นว่า สำหรับ <coughs> เงินสดนี่เราจะไม่เอาเข้าคลังหลวง เราจะให้เป็นเงินหมุนเวียน คือแยกไปจังหวัดใดสถานที่ใดมีความจำเป็นมากน้อยเพียงไรเราจะยกเงินอันนี้แยกออกไปแยกไปตามสถานที่ต่างๆทีนี้เมื่อเวลาจะแยกไปในสถานที่ต่างๆใครเป็นคนมารับผู้มารับบริสุทธิ์หรือทุจริตอย่างไรบ้างเราก็ไม่ได้ตามติดดูก็ไม่ทราบไม่แน่ใจจึงต้องย้อน เงินที่ที่จะช่วยชาตินี้เข้ามาสู่ โครงการพื้นเพเดิมที่เราช่วยโลกมาตั้งแต่สร้างวัดป่าบ้านตาด ไม่ได้เรียกว่าโครงการนะนี่ เรียกว่าบัญชีของวัดช่วยโลกพูดง่ายๆว่างั้นเลยเราจึงหักเงินแต่ที่เราเข้าธนาคารไว้แล้วเราไม่ถอนแม้สตางค์หนึ่งก็ยังไม่ถอนเวลานี้เงินแปดแปดร้อยห้าสิบกว่าล้านนี้ไม่ได้ถอนสักสตางค์เดียวนะเราจะหักจากจำนวนนี้ออกไปคือได้มา หลังจากนี้แล้วเราก็จะหักเข้าบัญชีพื้นเพเดิม เพื่อเป็นเงินหมุนเวียนช่วยชาติบ้านเมืองของเรานับแต่ คนทุกข์คนจนสถานสงเคราะห์ โรงร่ำโรงเรียนที่ราชการต่างๆ ตลอดถึงโรงพยาบาลนี่เรียกว่าเงินหมุนเวียนจะหมุนเข้ามาในจุดเหล่านี้เหล่านี้ เราจึงได้ หักเงินจำนวนนี้ยังไม่เข้าบัญชีเหมือนแต่ก่อนนะไม่เข้า เข้าอันไหนที่เป็นโครงการช่วยชาติเราเข้าทันทีทันทีอันไหนที่ไม่ได้บอกว่าเป็นโครงการชาติเราจะหักออกมาบัญชีพื้นเพที่ช่วยโลกมานมนานนี้ <coughs> เป็นประจำประจำขอพี่น้องทั้งหลายได้ทราบเอาไว้แม้เช่นนั้นเงินแปด <coughs> แปดแปดร้อยล้านนี้นะ เราก็ได้ประกาศให้ทราบทั่วกันแล้วว่าเงินแปดร้อยล้านนี่เราจะหักเอาไว้ เพื่อ ซื้อทองคำเข้าสู่คลังหลวงของเราทั้งแปดร้อยล้านนี้ส่วนห้าสิบเอ็ดล้านนั้นเราเผื่อความจำเป็นเช่นเป็นเป็นเงินหมุนเวียนถ้าว่าเงินเวียนพอถูพอไถไปได้เราก็ไม่ถอนเราจะ แยกเงินจำนวนนี้เข้าไปหาแปดร้อย แปดร้อยล้านนั้นซื้อทองคำไปด้วยกัน อันนี้อยู่ในการพิจารณาของเราได้เงินห้าสิบกว่าล้านนี้นะเวลานี้ คือเราจะพิจารณาจุดไหนมีประโยชน์มากน้อยเพียงไรต่อชาติไทยของเราเราจะหมุนเข้าจุดนั้นจุดนั้นขอพี่น้องทั้งหลายทราบโดยทั่วกันด้วย นี่ด้านวัตถุเราก็นำมาด้วยความบริสุทธิ์พุทโธไม่ปรากฏว่ามีความมัวหมองแต่อย่างใดไม่มี บริสุทธิ์ตลอดมา แล้วดอลลาร์ทองคำประดับที่ประกาศแล้วนะจากนี้เราก็แนะนำสั่งสอนทางทางอาจทางธรรม ทุกแง่ทุกมุมให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบทั่วกัน ทราบตลอดมาธรรมนี่ทำทุกขั้นที่เราเทศนาว่าการ นี่แหละวันนี้ได้พูดอย่างนี้ให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบทั่วหน้ากัน ทางอรรถทางธรรมแล้วก็สอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยเวลานี้กำลังไม่พอแล้ว อ่อนลงอ่อนลง ก็จะไม่มีอะไรเทศแล้วต่อไปนี้นะ อย่างเทศเดี๋ยวนี้นี่ก็ออกทั่วประเทศไทยทั่วโลกแล้ว นี่ก็ให้ไกลขนาดไหนนี่กว้างขนาดไหนนี่ เราออกประเทศมาได้เทศที่นี่ก็ทั่วไปถึงกันไปหมด วันนี้พูดเพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะเอาละเหนื่อยพอพูดแล้วก็ไปใหญ่เลย ไปใหญ่แล้วล้างไว้เหนื่อย เรื่องนี้เทศไม่มากหรอกประมาณสิบห้านาทีไม่ได้มั้ง
สิบห้าสิบห้านาที
นะ
สิบห้านาที
อ่าคงประมาณสิบห้านาที เมื่อวานทองคำได้เท่าไหร่ ลืมแล้ว ฮะ
สลึง
ยี่สิบห้าสตางค์ครับ
สลึงหนึ่งฮะ
อ่ายี่ห้าตังค์
สลึงเดียว
ถ้าฝืนได้วันละยี่ห้าตังค์ยี่ห้าตังค์ยิ่งต่มเลย อืมนี่กระเตือนแล้วนะ เออให้เขาเอาของมาแล้วเมื่อวานนี้เต็มเอียดเลย
อ๋อครับผม
เอาของโกดัง โกดังคือช่วย โรงพยาบาลต่างๆ เมื่อวานนี้สองสามโรงอย่างนั้นแหละ เป็นประจำ สองสามโรงห้าโรง หกโรง แต่ที่มากที่สุดก็ เก้าโรง เพราะไม่เคยเลยจากนั้นไปวันหนึ่งวันหนึ่งนะ อันนี้ตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ถึงเก้าโรงเป็นประจำประจำของไอ้โกดังนะ ต้องซื้อมาไว้ เต็มเอียดเต็มเอียดไม่ให้บกพร่องเลย นี่ก็เงินหมุนเวียนนั่นแหละเข้าใจไหมล่ะ อืมมันหมุนไปโรงพยาบาลไปทุกแห่งทุกหน เมื่อวานนี้ไป เข้าไปสกลนคร จากนั้นก็เข้าภูพาน ผ่านเข้าไปโรงพยาบาลน้ำอุ่น ไปดูตึกเขา คือผู้หลานชายชายปั๊มนะ
ครับผม
อ่า อ่าหลานชายปั๊มมาติดต่อเราอยากจะต่อตึก คือโรงพยาบาลน้ำอุ่น เรา ออกจากสกลก็ตัดเข้าภูพานมาน้ำอุ่นเข้าไปดูโรงพยาบาลเมื่อวาน เอาของไปเต็มยศคือเอาไปไปเทที่สกลก็ก่อน แล้วไปกว้านเอาสกล เอาของในสกล แล้วขึ้นรถเข้าภูพานไปเทน้ำอุ่นเมื่อวาน ไปดูตึกคืออะไร แล้วจะต่อตึกอะไร หรืออะไรแล้วก็ผ่านมา มาถึงนี่ร่วงสี่โมงเย็น ดังนั้นอาการช่วยโลกก็ช่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วย บอกเขาว่า บอกทางโรงพยาบาลไว้ว่า เราก็มาดูเรียบร้อยแล้วเรื่องราวอะไรแล้ว หากจะทราบเองเพราะเรามาดูด้วยตาของเราแล้วเราบอก จะตกลงกันได้เมื่อไรไม่ตกเมื่อไรต่อเมื่อไรแล้ว เราจะบอกมาให้ทราบก็บอกงั้น เพราะเรางานเรามากเวลานี้การสร้างก็หลายจุดหลายจุด หมุนทางโน้นหมุนทางนี้ไม่ทราบมันจะหมุนเข้ามาที่นี่เมื่อไรเราก็บอกกง ก็แสดงว่าจะให้แล้วความหมายว่างั้นเป็นแสดงว่าไม่กำหนดวันเวลา คือรอจังหวะที่มันจะผ่อนได้จังหวะกันเมื่อไหร่ก็เอากันเมื่อนั้น ช่วยเหลือนี่แหละเรา มาทางไหนกันบ้างเนี่ย ฮะ มาจากสุรินทร์ ทางโน้นสุรินทร์เหมือนกันเหรอ อ่าอยากได้ทราบว่าน้ำท่วมทางสุรินทร์เป็นไง รถเลยเหรอได้ทราบว่า บุรีรัมย์ อุบลเหรอ
อุบลศรีสะเกษ
อุบลศรีสะเกษรู้ว่าบุรีรัมย์บุรีรัมย์มากกว่าเพื่อนหรือว่างั้นนะ
ยโส
น้ำท่วมโอ้น้ำท่วมนี่เสียมากนะ อืมท่วมตรงไหนเสียตรงนั้นเลย แล้วน้ำไม่ใช่น้ำธรรมดาเหมือนน้ำบนเขาไหลผ่านนะ น้ำนี่น้ำเอ่อน้ำขังเป็นเวลานาน ถ้าลงมาจุดไหนเราต้องเน่าเฟะข้าวมันมีเหลือเลยเปื่อยไปเลย เนี่ยน้ำประเภทนี้แหละที่ว่านะท่วมนาน น่าสงสารพวกชาวนาเขา ท่วมนี้เสียหมดเลย เหมือนกันกับแล้งเลย แล้งยังไม่ลงทุน แต่ท่วมนี่ลงทุนแล้วปักดำกันเรียบร้อยแล้วท่วมหมดไปหาก้ามาอีกปักดำอีกท่วมอีกหมดเลย <laughs> ไม่มีอะไรติดตัว ทีนี้ทราบว่าทางอุบล สุรินทร์ ศรีสะเกษมีไหม
ครับผม
ฮะ
ครับศรีสะเกษยโสธร
เออมีบ้างแต่บุรีรัมย์ทราบว่ามากกว่าเพื่อนนะ บุรีรัมย์จากนั้นก็ผ่านทางโคราชอีกท่วมเยอะแถวนั้น ทางนี้ยังค่อยดีหน่อย ท่วมมือลอยร้องกะแกะกะแกะสองสามวันนะ ป่านนี้ยังบ่นอยู่ไม่หยุดไม่หยุด น้ำท่วมมือลอยเสียหายหมด เสียหายหมดจังหวัดอื่นเขาเสียหายไม่เสียหายเขามีปากเหมือนกันเขาไม่เห็นมาพูดมีปากแต่มือลอยทั้งแว่แว่เราจะฟาดปากมันมาเราโมโหอ่ะ อืม เมื่อน้ำแกง ท่วมปากมันไม่เห็นบ่นว่ะเนี่ย น้ำข้าวต้มขนมท่วมปากไม่เห็นบ่น บ่นแต่ว่าเอามาอีกเนี่ยเข้าใจไหม อืม เอาให้ยังกลับไม่ให้พรแล้วยัง
ยังครับผม
ยังเหลือให้พรให้พรแล้วกลับ ยะถาวาดิวะหาปุราปริปุเรติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตราโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลัง สาธุ เอาละนี่ไปละ วันนี้ไม่เชื่อมากประมาณยี่สิบนาทีปุ๊บปั๊บปั๊บออกแล้วก็หยุดเลย นานมาก นั่นเปิดปล่อยหมาปล่อยหมาปล่อยหมาให้พรแล้วปล่อย เขาจะออกลวดลายหมาวางลวดลาย ทางลวดลายหมาก็แล้วกัน งานออกแล้ว <laughs> เอา เอาหันหน้าไปตรงไหนเห่าไปเลยนะ เขาเห่าด้วยความรื่นเริงนะ หันหน้าไปตรงไหนเห่าเดินไปเฉยก็เห่าไปมันอะไรก็ไม่รู้เห็นมันอยู่ตะกี้เนี่ยมันเดินไปเฉยเห่าไปเรื่อยไป เออ เอาไปเอานี่แจกคนเยอะไหมไม่แจกมากไม่แจกมากแล้วเอาอันนี้ให้หมอไปไม่อันนี้ไม่เอาจะยุ่งมากนะแจกยุ่งแจกยุ่งยุ่งมาก เออ อย่าก่อเรื่องยุ่งมาให้เรานะไม่เอานะเราไม่ชอบยุ่งนะ แต่เราทำนี่เราทนหมดนะ เนี่ยเราทนเราทำ เราไม่ชอบยุ่งเทศสอนพอแล้วจะเอาอะไรเอานั่น จุดนั้นเท่านั้นนะ ไปละที่นี่เลิกอ่ะ เออก็อะไรอ่ะ เมื่อเช้าได้เดินไปเที่ยวดูสัตว์ ในป่า ออกจากทางจงกรมแล้วก็ไปเลย ก็เดินไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไปดูสัตว์มันมีเป็นแห่งเป็นแห่งพวกกระต่าย กระต่ายมันอยู่กับพระ นะ มันอยู่กับพระพระรักษามันโอ้ที่บริเวณของมันอยู่นั่นพวกอาหารการกินเต็มพระเอามาไว้ให้มันอืมไป ไปตรงนั้นกระต่ายมีแห่งละสองตัวสามตัวเป็นแห่งๆไปนั่นเนี่ยมีทั่วไปนั่นเนี่ยเต็มตรงเนี่ย ไปจุดนี้มีแห่งไปจุดนั้นแห่งจุดนั้นแห่งเป็นแห่ง พระรักษาไว้นั่นแหละเจ้าของไม่อยู่มันก็อยู่นั่นแหละเราไปมันก็กินเฉย เจ้าของไม่อยู่ อืมไป ไหนไปแล้วไปเดี๋ยวดูบางทีก็ไปไปเปิดผ้าดูไม่เห็นแล้วเราไปนั่นแหละ ไปกลางวันก็ไม่เห็นท่านนั่งท่านนั่งภาวนานี่เราด้อมด้อมไปเราก็ไปจับผ้าม่านเปิดเพราะมันไม่มีฝา ฝาปิดนี่นะปิดด้วยผ้าเนี่ยไปก็ไปเปิดผ้าดูแล้วก็ผ่าน ด้อมด้อมไปเปิดผ้าดูนี่ผ่านผ่าน พระองค์ไหนท่านไม่ไม่มาฉันท่านก็นั่งภาวนา ท่านไม่รู้ว่าเราไปนั่นแหละเราไปเปิดดูแล้วก็ผ่านไปผ่านไป ไปกลางคืนก็ไม่เห็นนะเราไป ไปกลางวันก็อย่างนี้แหละ ไม่ค่อยเห็นละเพราะไปเงียบๆเดี๋ยวไปก็ค่อยเปิดผ้าดูแล้วก็ ผ่านผ่านเรื่อย รองเท้ามันก็ไม่ดังอย่างเงี้ย รองเท้าขโมยมันดังได้เหรือฮะ ไปทั่วไป มีอยู่จนกระทั่งถึงนี่แล้วในนี่ก็มี ที่ทางกรมเรามันมีไอ้ขาวสองตัว มันมาจากทางโน้นมาจากทางไหนใครเลี้ยงมันไว้ทางโน้น
ผู้หญิงมีจงกรมไอ้อะไรนะตัวเล็กนะคะ
ฮะ
กระจง
ฮะ
กระจง
หัวกระจงมันมีอยู่ทั่วไป
ตัวเล็กๆค่ะไปอยู่ทางโน้น
ตอน ตอนตอนเช้าตอนเย็น ตอนตอนตอนเช้าเช้ามันออกมาหากินแล้วตอนเย็นมันก็ออกมาทางจงกรมเรามันมาเรื่อยมันไม่สนใจกับเราแหละมันเคยแล้ว มันมาทีละสองตัวติดกันมา มาทีละตัวสองตัวมาเรื่อยมีเยอะนะเดี๋ยวนี้มีเยอะ
ตอนแรกมันคิดเป็นลูกแมวเราเดินจงกรมมันเดินข้ามมันนึกว่าลูกแมวตัวเล็กๆ
อ่า มันกลัวคนไหมล่ะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวแล้วบางมันจะเป็นเสี่ยวเอาเป็นเสี่ยวนะ แล้วโดดแต่คอเป็นเสี่ยวไม่รู้นะแล้วจะว่ามันไม่กลัวแล้วมันไม่ทำไมล่ะเดี๋ยวโดดขึ้นคอเป็นเสี่ยวไม่รู้ตัวนะ มามีอยู่ทั่วไป เดินอยู่กรมอ่ะเราก็เดินเฉยเขาก็มาของหากินมา ตอนเย็นนะส่วนมากจวนมืดเขามาเที่ยวเที่ยว มาทางนู้นทางนู้นมามีอยู่ทั่วไปเดินโยกมนะกระต่ายก็มีอยู่สองตัวทางนี้ ขาวขาวด้วยกันทั้งคู่เลย แล้วระวัง ไม่ให้หมาออกไปนะ บริเวณนั้นไม่ให้หมาไปเลยหมาตัวนั้นไปเขกหลงทิศมาเลยนะให้อยู่ในบริเวณนี้หมาไม่เข้าไปเที่ยวเพราะมีสัตว์เยอะ พวกกระต่ายมีเยอะ ตรงไหนไปฉันนั่งกันนั่งภาวนา การ การอดการผ่อนมีสองอย่าง ผ่อนอาหาร อดอาหาร ถ้าไปโดดเดี่ยวเรานี่อดทั้งนั้นสำหรับเราเองนะ ถ้าอยู่กับหมู่กับเพื่อนยังยังเดี๋ยวมาอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์นี่ฉันเพียงห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างมากไว้เลยหกหกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นประจำเลย เราไม่เคยให้ฉันอาหารอิ่มแล้วมาอยู่กับหมู่กับเพื่อนถ้าจะอดมันมันไม่คุ้มค่ากันเข้าใจไหมล่ะ ก็ผ่อนเอาเพราะงานการอะไรมันอยู่กับเราหมด ครูบาอาจารย์เช่นพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านก็เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเราค่อยสอดส่อง มองดูพระดูเณรด้วยความเรียบให้เพื่อความเรียบร้อยเรียบร้อย เราจึงมีภาระมากจึงต้องเพียงผ่อนอาหาร ไม่ได้อดนะถ้าอยู่กับพ่อเข้ามาหาพ่อแม่ครูอาจารย์ทีไรไม่เคยอดแหละ เป็นแบบเรื่องผ่อนผ่อนตลอดอยู่อย่างนั้นแหละ มันพอออกจากนี้ไปก็เด็ดเลย ตัดขาดคนไปเลยเนี่ยถ้าเข้ามาในนั้นก็ผ่อนผ่อนประจำเลยนะ ในพรรษานี่ก็ตลอดเลยนอกพรรษาก็เป็นอย่างนั้นตลอดไปเลยแล้วอันนี้ไม่มีกฎเกณฑ์คำว่าผ่อนเป็นกฎเกณฑ์อันหนึ่งในหลักธรรมชาติของจิต ที่บังคับตัวเอง แต่ออกไปนอกแล้วมันก็เป็นอีกแบบนึง เพราะพอออกจากหมู่เพื่อนไปแล้วมันก็เป็นอีกแบบนึง ตัดไปเลยเจ้าถ้าจะฉันก็ฉันไม่ฉันก็หยุดเลยหยุดเลย การผ่อนไม่ผ่อน ถ้าจะฉันก็ฉันเลย จากนั้นก็ตัดเลยถ้าอยู่กับหมู่เพื่อนมีแต่ผ่อน ไม่ได้ฉันไม่ได้อดนะ มีแต่ผ่อนตลอดไปเลยนะ แต่อันนี้